มาที่เรื่องของพี่เจ๋ง บิ๊กแอสกันบ้างดีกว่านะฮะเขาจะขึ้นสังเวียนไปต่อยกับพี่ลีซอ
ทั้งนี้หนึ่งท่านเป็นนักฟุตบอล แต่พี่เจ๋งเป็นนักร้อง บางคนวางไมค์บางคนวางรองเท้าสตั๊ดมาต่อยกัน
อ๋อ
แต่ไม่รู้แน่ใจว่าใครจะยังไงนะ
แต่ผมว่าสูสีนะพี่เพราะว่าไม่ใช่เป็นนักมวยทั้งคู่ไงนะขึ้นสังเวียนต้องมาต่อยมวยกันนะฮะโหเห็นว่าซุ่มฟิตซ้อมได้แบบหนักมากถามพี่เจ๋งดีกว่าใครติดต่อพี่เจ๋งมาต่อยได้แล้วฟิตขนาดไหน
เชิญค่ะ
เชิญครับ
คือโดนติดต่อมาโดยที่ว่าเราสนใจเรื่องมวยอยู่แล้วเลยโอเคเลยโอ้ดูครับดูถือว่าเป็นแฟนเลยครับผมดูซ้ำ 2-3 รอบเลยใช่ครับแต่ตอนถ่ายทอดสดเนี่ยผมก็ดูนะดูทุกคู่สนุกดีครับเพราะว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในตอนนั้นเพราะเราไม่คิดว่า คนในวงการบันเทิงจะมาต่อยกันแล้วแบบต่อยกันจริงอ่ะแล้วคนเลือดออกกำเดาแตกแบบโอ้น่ากลัวใช่ใช่เราก็เลยโหรายการนี้โหดอ่ะ เรารู้จากในฐานะเขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอะครับเรารู้ตรงนี้ครับแต่ว่าไอ้เรื่องที่เขามาเรียนมวยอะไรเราเริ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับผมไม่ได้อยากบอกว่าเราเก่งหรืออะไรแต่ว่าผม รับงานนี้มาแล้วผมก็เต็มที่ซ้อมเต็มที่เหมือนกันเราก็มั่นใจในตัวเองพอสมควรเหมือนกันในเรื่องนี้ครับผมก็ 100% นะส่วนตัวผมก็ 100% เพราะผมก็ถือว่าผมมาทำอะไรผมทำสุดอยู่แล้วค่ายคงสิทธาเป็นอะไรที่ฮาโหดมาก
เป็นหนึ่งใน 11 คู่ที่ไม่รู้จักกันเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
บางคู่มาแบบเป็นเพื่อนกันเพื่อนรักกัน
ครับ
แต่ครั้งนี้คือทั้งสองท่านไม่ว่าจะคุณลีซอแล้วก็คุณเจ๋งเนี่ยไม่รู้จักกัน งานนี้มันแน่นอนค่ะ
ลุ้นกันนะฮะว่านักร้องหรือนักบอลใครจะชนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ